ไล่เรียงนะครับจากดราม่าของคุณแม่แตงโมเนาะ คุณแม่คุณแตงโมเนี่ยก็มีการออกมาแถลงกันนะครับว่าทีมทนายทีมเดิมเนี่ยมีการแบบยักยอกทรัพย์เอาเงินจากคุณแม่ไปเยอะมากอ่าทำนองนี้ ซึ่งทางทีมทนายชุดเดิมเนี่ยเขาก็เปิดเผยไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงข้อมูลต่างๆ แต่มันมีประเด็นที่เพิ่มเติมมากจาก การ กล่าวหากันครั้งนี้นะครับ มันก็จะมีการฟ้องกันไปกันมา ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางไทยรัฐทีวีเนี่ยเขาก็ได้พูดประเด็นเรื่องนึงเนี่ยซึ่งเป็นประเด็นใหม่ นั่นคือปมความขัดแย้งเริ่มต้นเนี่ยจากการที่ทีมทนายเดิมไปบอกกับคุณแม่ว่าเอ้ย พูดเหมือนกับประมาณว่า คนที่อยู่เคียงข้างคุณแม่เนี่ย มีการตักเตือนกันนั่นแหละว่าเอออาจจะแบบไม่เหมาะสมหรืออะไรอย่างนี้ทำนองนี้ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยที่ถูกกล่าวอ้างมาก็คือชื่อพี่ช้าง ซึ่งพี่ช้างเนี่ยเดิมเป็นคนขับรถ คุณแม่ก็เลื่อนตำแหน่งเลื่อนลำดับขั้นมา ให้มาเป็นเลขาทำทุกอย่างรับโทรศัพท์ทำเอกสารให้คุณแม่ต่างๆนานา ซึ่งก็มีการเปิดประเด็นอีกว่า ทางทนายเขาก็พูดว่าเออเนี่ยคุณช้างเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกเออเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้กลับมาเจอกับทางพี่ทนายอีกแล้วเพราะว่าคุณแม่เนี่ยให้ไปเอาใบหย่า ที่เมีย เออมันกลายเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงล่ะ เลขาแต่ต้องไปเอาใบหย่า ทีนี้เนี่ยออกมาจากรายการเสร็จปุ๊บเขาก็มีการถามเพิ่มเติมในประเด็นนี้แหละว่าเออคุณแม่ความสัมพันธ์คุณแม่กับพี่ช้างเนี่ยมันยังไงอะไรยังไงกันคุณแม่ก็บอกออกมานะว่าอยู่คอนโดเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าในหนึ่งคอนโดในหนึ่งห้องเนี่ยมันมีสองห้องนอนก็อยู่คนละห้องนอนกันไม่ได้นอนเตียงเดียวกันแต่ว่าอยู่ที่คอนโดเดียวกันเนี่ยแหละ ทำนองนั้น ก็คุณแม่ก็บอกพี่ช้างเนี่ยว่าพี่ช้างเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีหลักมีการอะไรทำนองนั้นนะ ก็ทีนี้คนก็เลยสงสัยว่าเอ้ยตกลงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณแม่กับพี่ช้างเนี่ย มันอะไรกันยังไงกันแล้วเรื่องใบหย่งใบหย่ามันยังไงกันเอออันนี้ก็หลายคนก็แปลกใจแต่คุณแม่ก็บอกไปแล้วว่านะครับว่าคุณแม่ก็ให้รายเดือนพี่ช้างเป็นค่าจ้างนี่แหละเดือนละ สองหมื่น บาทแล้วก็ทำทุกอย่าง คนขับรถด้วยเลขาด้วยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแม่ทำนองนั้นเลยบริหารจัดการรับโทรส่งโทรศัพท์อ่ะก็ประเด็นเพิ่มเติมจากเรื่องของ เอ่อกับทีมทนายเนาะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของพี่ช้างเติมเข้ามาด้วย